ปีนั้นแหละปีที่ได้เศียรพระวิษณุตะกี้นี่แหละ
อ๋อ
ไอ้แบกเศียรกลับไปเสร็จแล้ว วันรุ่งขึ้นท่านสุภัทรก็นำทีมอีกนำทีมนักศึกษาคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งมาขุดค้นอยู่ที่บ้านพุเตย
ครับ
เสร็จงานแล้วหม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล
ครับ
คณบดีคณะโบราณคดีเมื่อพ.ศ.
อืม
2510 เสด็จนำนักศึกษาทั้งหมดเลิกงานก่อนจะกลับกรุงเทพ
ครับ
ขึ้นเขากันก่อน
อ๋อไปขึ้นเขาถมอรัตน์เลยโอ้โห
ขึ้นเขาธรรมรัตน์ นั่งรถกระบะไปสมัยก่อนรถบัสไม่มีหรอก ขอเช่ารถกระบะปูเลงปูเลงมาจากนั่นแหละบ้านผู้เตย แล้วก็มาเข้าบ้านโคกสะอาด ถ้าเข้าเมืองศรีเทพก็เลี้ยวซ้ายไปเขาถมอรัตน์ก็เลี้ยวขวา
ครับ
ตอนนั้นก็เข้าป่าไปเข้าป่าดอนละเมาะดงไปเตี้ยๆมองอะไรไม่เห็นหรอกต้นไม้มันคลุมหมด รถก็ไปจอดไว้ที่ไหนที่หนึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละแล้วก็ลงจากรถ คุณขรรค์ชัยก็ลงผมก็ลงไป เขาขึ้นไปแล้วท่านสุภัทรเดินนำริ้วคือเวลาขึ้นภูเขา
ครับ
หรือปุ๊บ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 นักศึกษาตามท่านสุภัทรไปไอ้เราเมื่อคืนคงเมาไปหน่อยหรือแดกเหล้ากันสองคนมากไปหน่อยก็ไม่ทราบ เพราะมันก็ต้องไปช้าหน่อยเป็นธรรมดา
เออเครื่อง
ก็เยี่ยวข้างทางบ้างอะไรอย่างเงี้
ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่อะ
ยแวะทักทายต้นไม้ใบหญ้า ชิบหายไอ้คนขึ้นไปก่อน แม่งสูบบุหรี่ ทิ้งขี้บุหรี่ไว้
<laughs> อ๋อไฟติด
ข้างทาง ไฟมันไหม้ป่า
โอ้โห
ไอ้คนนักศึกษาตามหลังเนี่ยซึ่งมีขรรค์ชัยกับผมไปด้วยเนี่ยเอาชิบหายไฟไหม้ป่า แล้วมันดักทางข้างหน้าเอาแล้วกูจะไปทางไหนแล้วนี่กูก็ไม่เคยมาไง
อ๋อคือ
ชิบหายแล้วขึ้นไปเฮียแล้วเดี๋ยวแม่งไม่ตลบหลังเราละแล้วเราจะหนียังไงอ่ะเจ๊ง เรียบร้อย
ติดป่า
มี 3-4 คนหนีชิบหายเลยหาไปไกลทางโน้นก็ไฟทางนี้ก็ไฟเป๊ะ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 เสียงมันเป๊ะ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 ไง
ติดเขา
ไม่รู้จะไปทางไหนมึงมีทางไหนกูไปแม่งไปเรื่อยเลยไปโลดเลยล่ะสรุปแล้วไม่ได้ขึ้นเขา
อ๋อไอ้ถ้ำเทิมอะไรนี่ไม่ได้ไปดูกับเขาเออ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เหยียบมาไปแม่งไหม้อยู่ข้างหน้านู่นน่ะ
เออ
ผมถามนักศึกษาหญิงคนหนึ่งเขาบอกเขาขึ้นไปแล้วแต่เขาก็ขึ้นเข้าถ้ำไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าไฟมันไหม้ป่าแล้วก็ต้องพาเอาตัวรอดต่างคนต่างหนีกันไปกระแจกแตกฉานซ่านเซน
อืม
มีขรรค์ชัยมีผมแล้วมีเพื่อนอีกคนสองคนจำได้ไหมกี่คน จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
หนี ลงไปในซอกเขา
ซอก
กระเซาะกระเซิงหาทางออก วันหนึ่งเดี๋ยวสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยไปเจอบ้านบ้านหนึ่ง
อ๋อมีคนอ๋อ
ก็เลย ไปขอน้ำเขากินบอกหิวชิบหายเลยไปขอน้ำเขากิน ชาวบ้านถามว่าเฮ้ย มึงไปไหนมากันเนี่ย บอกเอานี่ขึ้นเขาแล้วหนีไฟมา แล้วมึงมาจากไหนมึงเดินมาจากนี้ไม่เจอมันเดินมาจากนี้แหละ มึงลงจากเขามาเปล่าลงจากเขามาไงเดี๋ยวหาทางออกมาเจอแล้วเดินมาเนี่ย
เออ
ไอชิบหายเนี่ยถ้ามึงพัดตะวันตกดินแล้วมึงตายห่านะมึงทำไมลุงมันดงงูเห่าไม่รู้เหรอบอกเอาแล้วจะไปรู้ได้ไงเรา
โอ้โห
ก็มึงมาถึงมันหลงมาจะไปรู้ได้ไงดงงูเห่านั่นมึงตายห่านะมึงไม่มีใครเขาเข้าไปหรอกอ้าวออกมาแล้วอ่ะไม่เข้าไปไง
เออ โอ้โห <laughs> สรุปคือวันนี้ก็คือมาเจอคุณลุงก็รอดพอดี
รอดเขาก็เลยให้รอนั่งกินน้ำกินท่าแต่แล้วก็รอท่านสุภัทรลงมา
อ๋อ
เพื่อจะ นั่งรถกลับ
เออไปโอ้โหผ่านดงงูเห่ามา
นี่แหละชีวิต บรงูเห่าเนี่ยเขาถมอรัตน์นี่แหละ
โอ้โหไม่งั้นติดเขาไป
ไม่งั้นก็ไม่มีมติชน
<laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เคยได้มีประสบการณ์ร่วมกันนะฮะตรงเขาถมอรัตน์โอ้มารอบนี้เรื่องเล่าเยอะนะ เรื่องเล่าหลายเรื่อง
เต็มเลย เต็มเลยศรีเทพ มันมีอีกว่า
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง